นะโอ้กาสลองเลยเนี่ยเขาเนี่ย แล้วดูขนเนี่ยอย่างกับเม่นเนี่ยเนี่ยขนเนี่ยอย่างกับเม่นเลยเนี่ยฮะมันชี้โดเดโดเดได้แล้วหางตรงเงี้ยอ๋อหางตรงชี้โดเดด้วย โอ้โห ไม่นอนแล้วใช่ไหมคืนเนี่ย เพราะแมวไม่ค่อยนอนกลางคืนใช่ไหม ฮะไปไหนอะเดินไปไหนอะบอกพ่อได้เดินไปไหน ฮะ เดินไปไหนหนูจะเดินไปไหน สำรวจไปทั่วเราอะ โอ้โห แกะสลอง อ๋อ โอ้ยคนนี้ชื่ออะไรนะ นะ จำชื่อไม่ได้เว้ย
ไม่เคยจำเขาชื่อชาลี
ชาลีเหรอโอ้คนนี้ชื่อชาลีเหรอชาลีแชปปินมา โอ้ตัวผู้นะหางงอเว้ย เออไปไหนครับเดินไปไหนครับชาลี
จะเอาไปปล่อยวัดแล้วไม่มีใครเอาเนี่ย
โอ้โห อุ้ยไข่มันใหญ่ใหญ่ว่ะ <laughs> ไข่มันห้อย
จะให้ไปปล่อยวัดไหมถ้าเอาไปน่ะ
เอ้ย เนี่ยฉันอยากให้มันเข้าไอ้เนี่ย เข้าเข้าอะไรวะ
ถ้าสมมุติว่าฉันไปปล่อยวัดเธอจะยอมไหมอ่ะ
ไม่ยอมอะไม่เอา
เธอไม่ยอมแล้วเธอจะเลี้ยงเหรอ
มันก็ต้องเลี้ยงดูกันไปใครจะไปปล่อยวะ
เอาตังค์ไหนเลี้ยงมีตังค์เหรอ
ไม่รู้ตามมีตามเกิดเว้ย สักวัน
วิ่งรถมันวันยังไม่ได้สตังค์เลยหาเช้ากินบ่ายเอาตังค์ตรงไหนไปเลี้ยงแมว
เอ้ย
แล้วจะเลี้ยงเขายังไง
แมว แมวมันก็มีชีวิต
กินน้ำเปล่า
แมวมันก็มีชีวิตเหมือนคนละมันแค่เป็นสัตว์ เหมือนเด็กอะ ใครไปทิ้งมันวะ
ค่ะค่ะแม่คุยกับพ่อค่ะ
บาปตาย